โอ้ shit เฮ้ย หุยกำลังยิงฮันเลยพี่ยังอย่างไว โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอู๋จุนเอชูด้วยแล้วกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอากงอาม่าอามงอมวยพี่ป้านาอาคนหลอกก็สดทั่วทิศแดนไทยวันนี้นะฮะเราจะมา1-1นะครับผมกับน้องปุณ กดครับทุกคนครับผมนะฮะจะมาล้ม MVP เอเชียที่อายุน้อยที่สุดเด็กน้อยอายุ 12 ปีนะครับผมนะและตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ clan เดียวกับน้องแล้วนะครับน้องอยู่ clan EXP Esport ตอนนี้ผมก็ไป test แข่งกับพี่เอ็กเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาได้แล้วใครที่ยังไม่ดูลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมโอเคนะครับยังไม่ได้เข้าเกมเลยนะครับเดี๋ยวเข้าเกมแป๊บหนึ่ง <laughs> ชุดอุจิวะอิทาจินะครับผมขอแท้เลยเดี๋ยวผมสร้างห้องแป๊บ โอเค น้องปุณนี่อายุเท่าไหร่ครับ
12ครับ
น้องปุณสวัสดีค่ะหน่อยค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โอ
เด็กอายุ 12 ครับผมเป็น MVP ในแชมป์เอเชียได้เงินไหมอ่ะน้องปุณ
เป็น MVP ไม่ได้พี่อายุไม่ถึง
ฮะ กดประเทศไหนครับกดประเทศไหนฮะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
โคตร what the fuck เลยน้องปุณเอาความสามารถน้องปุณที่มีออกมา 100% เลยนะไม่ต้องกักไม่ต้องเกรงใจพี่
โห ได้
Okay.
จริง โอ้ย
น้องออกซ้ายอู๋น้องออกซ้าย
ไอ้แก้ว เฮ้ยกูยิงน้องก่อนเว้ย
โอ้ตอนนี้นะครับผมต้องบอกว่าเป็น นาทีวินาทีโอ้โห ครับ
เฮ้ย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  เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย มองทันไหมอ่ะ
มันเหมือนจิตสัมผัสอะมึงคือเหมือนน้องไม่ได้เล็งแล้วน้องสะบัดปุ๊บแล้วก็ยิงมึงเลยอะ
This จะ70พี่ได้หรือเปล่าแค่นี้แหละ
โอ้ย
พี่นี่ถ้าเกิดมีระดับแบบ beginner normal hard expert เนี่ยพี่อยู่ระดับ beginner นะพี่จะบอกให้ถ้าเกิดว่าในนาม MVP ของเอเชียถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
นี่คือก๊อตสุดในเอเชียแล้วนะคือปุน EXP ยังไงครับเกมที่2นะครับผมตอนนี้นะฮะมาเล่นกันที่สนามหญ้านะครับ ซึ่งอู๋จุนนะฮะ
น้องไม่ฟังเสียงไว้พี่น้องไม่ฟังเสียงเลยดูดิดูดิ อุ้ยขอสักหัวดู เห็นบอกก็ได้โอ้ยมันก็สีได้อยู่ มันก็สีได้อยู่มันก็สีได้อยู่ กูเปิดวาเลียด้วยพี่
ใส่เลย
เฮ้ย
โอ้น้องปูนค่ะพี่ได้
โอ้ทำได้
เอ้ยเอาลูกซองพี่ก็จะเป็น MVP ของเอเชีย
รอตามผมก็พอพี่
เอา Desert อีกใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้เฮ้ยตื่นเต้นว่ะพี่แก๊สอุ้ยน้องปูนได้หนึ่งหัววะ อันนี้ตื่นเต้นจริงเฮ้ยไหนวะ อุ้ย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  อุ้ยกำลังยิงฮันเลยพี่ยังอย่างไวโคตรบทพิสูจน์ของอู๋เลยอะถ้าเกิดแบบว่าอู๋ทำได้นะเว้ยพี่ถ้าเกิดอู๋สัก3หัวของน้องปูนได้นะเว้ยอู๋โคตรภูมิใจในตัวเองเลยอะคือตั้งแต่กูเล่น Free Fire มาทั้งหมด7 เดือนเนี่ยกูจะรู้สึกว่ามันไม่เสียเปล่าเลยถ้ากูยิงน้องปูนได้3หัวเนี่ย เฮ้ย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 
ถ้ามึงชนะเป็นก็ได้มึงจะกลายเป็นเจ้าสำนักเกย์
ขอพี่เติมเลือดแป๊บนึง
ไหม
แล้วน้องปูนแม่งเวลาเล่นแม่งเงียบเว้ยไม่เหมือนพี่บิ๊กกับพี่เอกเว้ยที่ร้องอ้าวอ้าวอ้าวไอ้เหี้ยกูกดดันว่ะ กดดันชิบหายเลย เว้ยผ่านไป 3.0 มิลลิเมตร ออกซ้ายมาเพื่อหวังผลกระชากหัวไปหนึ่งทีออกขวามากระชากหัวไปหนึ่งทีโอ้ยโอ้ยหลบหลบก่อน อุ้ยเชี่ยแม่งโคตรเร็วเลยอ่ะ กูจะเป็นลมอ๋อขอซองอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ โดน อุ้ยเชี่ยค้าง เชี่ย พี่ โดนเสิร์ฟไป4หัวนะครับท่านผู้ชม3หัวแรกของผมแม่งฟุกจัดขออีกรอบหนึ่งได้ไหมปืนซองควงนี่แหละ
ได้พี่ได้เลย
ได้ครับทุกคนผมนะต้องไม่ตื่นเต้นเว้ยถ้าเกิดผมไม่ตื่นเต้นอ่ะผมจะโคตรเก่ง อุ้ยเหี้ยเกือบตาย อุ้ยเกือบแตกน้องปูนเกือบแตก กับมาพันยาพันหนองกันแป๊บนึงพัก4 วินาที วิ เกือบหัวอีกแล้วอ่ะ
อู
วิ
้
มันแดงอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่แตกนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โห
เชียด เชียดขอร้องล่ะ โอ้เชียด เฮ้ย yes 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 ว้าว ทุกคนผมได้สองหัวน้องปุนอีกหัวเดียวอีกหัวเดียวพี่คือพักเซสพอแล้วพี่พอแล้วพี่นิพพานแล้วคนโหดโคตรตึง โหดโหดโคตรตึงที่ผู้กระดึง ออกขวามาเพื่อหวังผลออกซ้ายไปว่าไงครับออกมานี้ลัดหัวไปหนึ่งที เล่นตั้งนานกว่าจะได้หนึ่งหัวนะเขาใช้เวลา8 วินาทีเอาหัวผมไปใกล้ๆเลยอ่ะตอนนี้สกอร์5-2นะครับเพื่อนๆครับ
A few moments later.
อุ้ย
โอ้ตายแล้วพี่จะตายแล้วน้องปุณขอพี่พันหนองก่อน
โอเคโอเค
เล่นจบตอนนี้พี่ตายได้เลยน้องปุณ พี่หายใจไม่ออกโอ้โอ้ โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยโอกาสของพี่หลุดลอยไปแล้วอุ้ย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  เฮ้ยสามหัวกด กด กด ซองยาวอีกป่ะน้องปุณ
ได้พี่ได้
ปุณอย่างน้อยพี่ก็สามหัวน้องปุณแล้วปกติน้องปุณไป1-1กับคนอื่นน้องปุณแบบชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับปกติ
ก็ประมาณพี่เลย73 74ประมาณนี้
Okay.
73 74เหรอแต่ว่าจะเล่นกับพวกแบบเฉพาะคนเก่งๆใช่ไหม
ปกติผมเล่นแต่กับเพื่อน
อ๋อเพื่อนเก่งปะ
เล่นเก่งอยู่
วิโดดรอด้วย ออกขวามาเพื่อหวังผลลากหัวไปหนึ่งทีเลยหัวไปนิดนึงลากหัวไปหนึ่งที ลากหัวไปหนึ่งที ปกติน้องจะคาดเดาได้ครับเพื่อนๆปกติน้องจะคาดเดาได้ ปกติน้องจะเจอคนเก่งๆคนเก่งๆจะมีแพลตฟอร์มการเล่นที่คล้ายๆกันของผมอ่ะหมัดเมา อ้าว อ้าว shit holy shit ทุกคนผมเสียหัว ทุกคนครับผม ได้4 แต้มอ่ะ มันไปตรงไหนอะปกติ
ทางโล่งๆพี่ทางขวามือพี่
อ๋อ อุ้ยเสาเสาเสาอุ้ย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  แป๊บอุ้ย เช็ดเอ้ย ซองควงกับดีเซิร์ฟเหมือนเดิมน้องปุณพี่จะปิดฉากด้วยปืนนี้ปิดฉากดวงชะตาชีวิตของพี่ <laughs> อุ้ยเกือบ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  หลบหลังต้นไม้เว้ย
อันนี้คือเงียบตึงใส่กันตึงจัดเลย
โอ้พี่โคตรโคตรโคตรแบบ อุ้ยโดด
โอ้โห46เลยเหรอเชี่ยมึงนี้มันไม่ธรรมดาแล้วนะอู๋
โอ้ยกูฟุก นั่นไงมึงพูดชมกูทำไมล่ะ
ไม่เกี่ยวอย่ามาล้อมันนี่ครับพี่ แพ้ก็คือแพ้โอ้โห
กูก็เลิกว่ากูดูดีมีสไตล์กูก็แอคอยู่ไงกูทำเป็นตั้งไอวอลเฉียงโชว์มึงอยู่ไงโอ้
ยังไงพี่
โอเคทั้งประโยคทั้งคลิปนี้น้องปุณก็ครับได้ครับพี่โอเคครับนะครับพี่ฮ่าฮ่าโอ้โหนะครับเพื่อนๆนะก็ขอบคุณน้องปุณก๊อตอีกทีนะจ๊ะเด็กอายุ12ที่เก่งมากทุกคนเป็นมีคนแบบมีพรสวรรค์แล้วก็แบบ คือพรสวรรค์เฉยๆมันไม่ได้เว้ยน้องเขาเล่นทุกวันมีพรแสวงแล้วก็มีระเบียบวินัยด้วยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนคือเล่นเกมแล้วทำเป็นอาชีพได้ล่าสุดไปเอาแชมป์มาแล้วก็ได้เงินแบบโอ้โหหลายแสนเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับผม
Okay.
ตรงนี้ได้ป่าวว่าเราในฐานะคนไทยเนอะเราภาคภูมิใจในตัว
เออมึงค่อยไปบอกรักน้องหลังกล้องโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีจ้าดีจ้า